เอาพ่อใหญ่ออกกำลังกายบ่
เอ้ย
คิดอังไหนคือออกกำลังกาย
ฟิตร่างกายไว้
ฟิตร่างกายไว้
แมน
ฟิตร่างกายสิไปไสล่ะบัด
ฮะ
สิไปไส
ฟิตร่างกายไว้แล้วเนาะ
ไปหยังพ่อใหญ่
ฮะ
เป็นจังฟิตคักฟิตแน่แท้สิฟิตร่างกายไปไส
ห่วยบ่ฟิตจังได ช่วงนี้งานหนักขนาดนี้
งานหนักแนวใด
ฮะ
งานหนักแนวใด
โอ้ยดันแต่ตะเพียงสาวหน่อยแล้วเพื่อนดีๆเลยขอป่วยเลย นั่นล่ะ มืออื่นแล้วอืมวันที่ยี่สิบหกธันวาพี่น้องพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
ถามว่าพร้อมหรือยังสำหรับ เอฟ ซีแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพราะว่ามืออื่นนี่พี่น้องสามโมงเช้าเก้านาฬิกาสิปล่อยซิงเกิลใหม่
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดซะไปนั่นก็คือ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
ยืนเมาแม่นน้องเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่น้อง
หลายๆคนเขาไปฟังน้ำจิ้มแล้วล่ะ
ค่ะ
เสียว่ารสชาติจัดจ้านมากเลยทีเดียวครบรส
อืม บาดลึกว่าสั่นบางคนบอกว่าบาดลึกเข้าไปถึงหัวใจว่าสั่น
โอ้โห เห็นแล้วบางคนน้ำตาไหลเลยเลี้ยโตนลูกเลี้ยโตนเต่า
แค่ฟัง teaser
เออแค่หูว่าน้องบ่สมหวังแม่นหูจักว่าเป็น เอ็ม วี กะยังกะยังเศร้าแทนนั่นแม่เออนั่นล่ะบัดที่นี่หลายๆคนบอกว่ามื้ออื่นบ่แม่นสามโมงเช้าเก้านาฬิกาซื่อๆเด้
จังไดพ่อใหญ่
แปดโมงครึ่ง standby
แปดโมงครึ่ง standby
แมนเช็คเลยผู้สิไปธุระปะปังทางใดเช็คเช็คอย่างแน่แบตโทรศัพท์คุณพร้อมหรือยัง
อืม
เออทุกมื้อนี้ เอฟ ซี สาวน้อยเพียงเพียงบ่เป็นธรรมดาได้หน่อย
แนวใด
ซื้อ power bank กันเต็มเป็นให้ ก็ยูทูบเบอร์
Power bank <laughs>
เพราะว่าหยังตีเวลาออกไปธุระปะปัง ดันเพ่งดันหยังซอยลูกซอยเต้าเบิ้งนั่นเบิ้งนี่แมันบ่
แบตเมิด
แบตเบิดเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ
อืม
เอฟ ซี สาวน้อยเสียว่ามี เอฟ ซี วงเดียวนี่ล่ะที่เป็นแบบนี้ นั่นล่ะบัดที่นี่หลายๆคนก็ว่า อยากได้ของขวัญจากลูกสาวก่อนปีใหม่หลายๆคนก็ว่าอยากได้ของขวัญ
อืม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของน้องอุ๋งอิง
อืม ค่ะ
เอ่อเพลงพระเอกว่าจังสี่กับน้องกะให้ของขวัญน่ะเด้
ให้ของขวัญแนวใด
ถ้าติดหนึ่งมาแรง
ค่ะ
น้องสีมีแนวให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
เป็นอย่างหูบ่น้องให้เราเด้
ให้อิหยัง
ฮะ
ให้หยัง
น้องสิยิ้มเบิดมือพะนะ
น้องสีเมิดมือ
หากินง่ายโพดดอกอิงหลายๆคนว่าเบิ้งพอแย่ผานในท่าเพลงไหนว่าสันโอ้ยหน้ากำหน้ามองเบิดแต่ว่าลูกสาวยิ้มอย่างเดียวแต่ว่าแค่รอยยิ้มพี่น้อง
อืม
เอฟซี
ค่ะ
แฟนคลับกับพร้อมใจกัน อืมพร้อมใจกันแล้วเอามันหมาคาบหยังล่ะน้อยนั่น
มา
ฮะ
มาขาบถุง
ถุงหยังล่ะบ่เป็นแนวกินกูบ่ นั่นล่ะพี่น้องบัดที่นี่แม่นบ่เพลงของลูกของเต้าเพลงของพระเอกวัดถือว่าเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ติดหนึ่งมาแรงเรียบร้อยแต่ว่าเพลงลูกสาวดิขอไว้ ร้อยล้านวิวได้ไหม
ร้อยล้านวิว
บ่ได้จำกัดเวลาปานใดดอก
อืม
เออขอให้ไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ
แต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านก็บอกว่าดันให้ติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมง
ก่อนเลย
สร้างสร้างปรากฏการณ์ใหม่เลยแม่นบ่เพราะว่าสำหรับเพลงที่ปล่อยออกมาเฮาสิบ่บ่ทันได้เคยเห็นเนาะพ่อใหญ่เนาะที่ว่าติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงคือว่าอย่างเก่งนี่สองชั่วโมงก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม อืม แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาก็บอกว่าดันให้ลูกสาวติดหนึ่งมาแฮงภายในหนึ่งชั่วโมงไปเลย
อืม
อืมแล้วเป็นจังไดพ่อใหญ่
อืม
คิดว่า
ว่ากันว่าจังซี่ซะสำหรับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ายไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ายไม่ค่ายน้อยอันนี้คือคำบอกของบอสโจเด้
ค่ะ
ค่ายไม่ค่ายน้อยคนติดตามบ่หลาย
อืม
เออแต่ว่าปล่อยเพลงถี่เหลือเกินแล้วปล่อยออกมาแต่ละเพลงบ่ธรรมดาโดยเฉพาะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าตัวจี๊ด
ค่ะ ค่ะ
ทะรุทะรวง
ค่ะ
เออพ่อตาอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงพี่น้องติดมาแห้งมันบ่ติดหนึ่งมาแห้งมันบ่
ติดหนึ่งมาแฮง
หลังจากนั้น
ค่ะ
ทะรุทะลวงติดหนึ่งมาแห้งติดมาแห้งเบิดทุกเพลง
ค่ะ
บ่ว่าสิเริ่มต้นจากเพลงหยังของน้องอุ๋งอิ๋งเพลงก่อนหน้านี้
เอิ้นฮักนางเอกน้อยอืม
แมน
เอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็มายืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย
ยืนเมาแม่นอายของผู้เป็นพ่อ
ค่ะ
ขนาดว่ามือนั่นเนาะหลายๆคนปล่อยเพลงมีแต่ค่ายใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
บอสโจสิไหวบ่บอสโจสิไหวบ่หลายๆคนบอกว่าสิขึ้นไปติดหนึ่งมาแห้งได้อยู่ตีจังซี่แหม่
อืม
แล้วน้ำใจ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยบ่ธรรมดา
ค่ะ
บอสโจบอกว่าขอติดจักหนึ่งวินาทีก็ยังดี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจัดให้ว่ากันว่างวดนั้นติดมาแห้งติดหนึ่งมาแรงหลายชั่วโมงด้วยกัน
ค่ะ
เออแล้วจังลงมาติดสองอืมติดสามตามลำดับแม่นบ่เออบัดที่นี่เพลงของลูกสาวหลายๆคนก็ว่ามันบ่ได้เด้มันต้องติดหนึ่งมาแห้งสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงไทยหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ หนึ่งชั่วโมงติดหนึ่งมาแรง
ได้บ่
แล้วก็ลูกสาวหล่าขอไทยก็เป็นไงหนึ่งอ่าร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิวเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับความคิดเห็นพยาผานเนาะ
ว่าจังไดยากบ่พ่อใหญ่
ร้อยล้านวิวเอาไว้ก่อนซะ
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงคิดว่าได้
ค่ะ คิดว่าได้
เพราะว่าอย่างตี เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องผู้หญิงถือมากย่อง
ถึงมังยอง
อีนี่
ถึงมังยองแนวใด
เออถือมากย่องว่าแต่แต่ลูกสาวขออย่างจัดให้จัดให้
อืม
ขนกันใส่ขนกันใส่สิบอกว่าถือมากย่องจังไดสิ่งที่มันบ่น่าสิเป็นไปได้มันก็เกิดขึ้นมาหลายเทียหลายครั้งหลายคราว
อืม เพิ่นบ่ได้ว่าถือมักญ้อง อันนี้ก็คือว่าความรักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้
อ่า ความรักที่มีต่อลูกสาว ลูกสาวอยากได้หยัง
อืม
ลูกสาวเว้าอิหยังจั่งซี้แหม อยากให้ลูกสาวมีความสุข
อืม
อยากให้
อยากให้สมหวัง
อยากให้สมหวัง
แสดงว่ากูใส่คำบอกผิดคันว่าถึงมักย่องนี่ตี
อืม
เออผิดเป็นบ่
ผิดอยู่เดะ
ผิดกาลเทศะ
ผิดกาลเทศะ
โอ้ยอย่าทั่วมาลงข่อยเด้อข่อยก็เว้าตามความคิดเห็นของข่อยซื่อๆนั่นล่ะแล้วนั่นล่ะ
<laughs> เป็นภาษา เป็นภาษาของพ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ <chuckles>
แมนแล้วมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อกะ จัดหนักจัดเต็ม แล้วมื้ออื่นนี่เริ่มจาก แปดโมงครึ่งซะไป
แปดโมงครึ่ง
ไปจังหันมาไปหนอโอ้ยมื้ออื่นไปเอายาเบาหวาน <laughs> เอาแม่นไปเอาเบาหวานกะสิกะสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง standby รอพี่รอน้องเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนรอเชียร์ลูกเชียร์เต้า
ค่ะ
ทางช่อง Mungkorn Esarn เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นจัดหนักจัดเต็ม แล้วเนื่องในเทศกาลคริสต์มาส บ่มีหยังสิมอบให้ เอฟ ซีแฟนคลับดอก
คริสต์มาส อืม
มื้อนี้วันคริสต์มาสแล้ว
อืม
ไว้ผ่านกับบ่แม่นนั่นอีหยังก่อซานตาคลอส อืมนั่นล่ะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับ มีความสุขสมหวังอ่า ที่เฮาได้เชียร์ได้ดันลูกดันเต้าถือว่ามันเป็นความสุขทุกคนมีล้วนแต่มีรอยยิ้ม
ค่ะ
ลูกมีรอยยิ้ม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ก็มีรอยยิ้มฉะนั้นแล้วมื้ออื่นนี่ สู้ไหม ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ไผสี ส่งกำลังใจไผสีดันยอดวิวซอยลูกซอยเต้าไผสีเชียร์ลูกเชียร์เต้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปขอคนละหนึ่งคอมเมนต์สำหรับมื้อนี้จากล่าล่าจากพี่น้องไปท่ามกลางอากาศ
ค่ะ
ว่าหนาวเย็นก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีเพราะว่าพ่อใหญ่ผานเป็นห่วงแห้งเป็นห่วงแห้งอีหลีเลี้ยงโตนพอเลี้ยงโตนแม่เออแต่ถ้าข่อยกับหนาวซ้ำนี่แม่เออพ่อพ่อแม่แม่อย่าเข็บอย่าไข่เด้อพี่น้องเด้อมางานมาอันนี้มาเอาบุญเอาศีลน้ำมันพ่อใหญ่ผานในเด้อวันที่สิบแปดมกราคมที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์บ้านหนองตาหม ตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทรีสอร์ทก็ต้องไปจองเรามีที่ให้กางเต็นท์จำนวนกว่าพันไร่มาเลยพี่น้องมากันหลายๆเอาสำหรับมือนั่นเนาะสำหรับท่านที่มาก่อน พยาผานเตรียมเสือไว้ทาอ่ะสำหรับมือนี้จากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนีแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมือนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ